แมท ภีรนีย์เผยความจริงหลังถูกโยงเป็นมือที่สามทำอั้มพัชราภาไฮโซพกเลิกกัน จากกรณีข่าวลือถึงมือที่สามทำความรักอั้มพัชราภากับไฮโซพกประธานวงสั่นคลอน โดยวงในยังเผยอักษรย่อมือที่สามว่าขึ้นต้นด้วยมอ มาแถมยังมีวลีเด็ดออกมาอีกว่าจับมือเท่ากับเพื่อนงานนี้ชาวเน็ตมุ่งเป้าไปที่นางเอกสาวแมท ภีรนีย์ ที่ช่วงหลังเมื่อมีปัญหากับไฮโซสงกรานต์โดยทางผู้จัดการแมท ภีรนีย์ได้ออกมามาตอบทุกข้อสงสัยหลังนักแสดงสาวคนดังถูกโยงเป็นมือที่สาม เพราะด้วยอะไรหลายอย่างมันพุ่งเป้าไปที่เธอโดยผู้จัดการสาวแมทเผยว่า มีการจับมือจริงเพราะเป็นงานปาร์ตี้มีการเต้นจับมือทักทายปกติ สงกรานต์กับแมทยังรักกันดีส่วนเรื่องไปเจอที่โคราชไม่ใช่เลย เมื่อล่าสุดไฮโซพกได้ออกมาโพสต์ประกาศกลางอินสตาแกรมส่วนตัวยอมรับยุติความสัมพันธ์กับสาวอ้ำซึ่งไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนเพราะให้เกียรติฝ่ายหญิงมาโดยตลอด ล่าสุดทางแมทได้ออกมาชี้แจงถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นโดยเผยความจริงว่า จากข่าวที่เกิดขึ้นแมทตัดสินใจว่าจะไม่เงียบแต่จะขอชี้แจงครั้งเดียวทางนี้เพื่อจะได้ฟังจากปากแมทแบบ ครบถ้วนไม่ตัดต่อและไม่แต่งเติมให้เข้าใจผิดนะคะเรื่องมีอยู่ว่าแมทไปสังสรรค์ปีใหม่ โดยไปกับเพื่อนๆผู้จัดการไม่ได้มีการนัดกับพี่พกแต่อย่างใดเป็นเพื่อนกลุ่มแฮงเอาท์กันมานานทุกครั้งที่ปาร์ตี้ก็จะได้เจอหรือไม่ได้เจอตามแต่โอกาสวันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นพี่พกผายมือขึ้นมา จะว่าเพื่อดูแลน้องก็ได้ไม่ใช่การเดินจูงมือหรือจับมือถือแขนแบบชู้สาว ทั้งนี้แมทคุยกับพี่พกแล้วว่าเราต้องยอมรับในความไม่คิดเกินเลย ไปของเราสองคนจึงทำให้มีภาพที่น่าเข้าใจผิดอย่าแก้ตัวตรงจุดนี้แต่ขอแก้ไขเพื่อยอมรับความผิดพลาด เมื่อทราบเรื่องว่าพี่อ้ำไม่สบายใจแมทรีบส่งข้อความไปเพื่อขอโทษและอธิบายในวินาทีนั้นเลย รวมถึงส่งแชทของแมทกับพี่พกตั้งแต่แรก เพราะคิดว่าอย่างน้อยถ้าคนจะมีอะไรเกินเลยจริงต้องปรากฏในแชทเพื่อให้พิจารณาในความบริสุทธิ์ใจค่ะ ศึกทุกทุกท่านมันไม่ควรเกิดขึ้นแต่เมื่อพลาดแล้วขอแก้ไขและปรับปรุงให้ถูกต้องแทนการแก้ตัวค่ะขอโทษจากใจอีกครั้ง และขอความกรุณาไม่แต่งเติมเรื่องให้บานปลายใหญ่โตนะคะอย่าลืมว่ามีหลายคนต้องบอบช้ำขอบคุณค่ะ